สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาแกงอีลอกใส่หน่อไม้จ้า วัตถุดิบของเราก็มีอีลอก หน่อไม้หวานๆจ้า นี่ผักก็สิมีนี่ ผักขา ใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่ ผักหวานป่า เอ้ยบ่แม่นผักหวานบ้านจ้ะ อันนี้ผักหวานบ้านเนาะบ่แม่นหวานป่าเดะเห็นบ่ มันสิบ่คือกัน ผักหวานบ้าน แล้วก็ข้าวเบื่อตำใส่กับบักพริกจ้า เราตำใส่พร้อมกันเลย แล้วก็น้ำย่านาง ไปจ้ะ เราไปแกงกันเลย เราก็มาค้างหม้อย่านางจ้ะ ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อนี่เอาไปละลาย อั่น กับน้ำย่านางตอนมันบ่อั่น ตอนน้ำบ่ทันร้อนจ้ะ ถ้าใส่ตอนน้ำร้อนเดี๋ยวข้าวเบื่อมันเป็นก้อน รอสักครู่รอให้น้ำเดือดนะจ๊ะ เราก็สิมาเอาหน่อไม้ลง ลงไปเลย มันบ่คาวดอก ลงไปได้ บ่เดือดก็ลงไปเลย แล้วก็ อีลอกของเราก็ลงไปเลยจ้า อุ้ย มื้อนี้แกงหลายแท้ ซื้อมาสองกำเดะมื้อนี้ แกงหลาย กินผู้เดียวนี่คือแกงหลายแท้ ลงไปเลย บ่แม่นแนวคาวดอก รอสักครู่ แต่หม้อนี่มันอั่นเดือดเร็วเดะจ้ะ มันบ่คือหม้อแบบหม้อบ้านเราน่ะแหม หม้อแบบนี้เดือดเร็วเร็ว เห็นบ่ แป๊บเดียว ข้าวเบื่อ เป็นก้อนแล้ว น่าน หม้อเริ่มร้อนปุดปุดแล้ว เราก็จะมาปรุงกันเลย เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลาย มีแต่ปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าลงไป กะกะเอาก่อน เดี๋ยวค่อยชิมจ้ะ แล้วก็ผงนัว อุ้ย มีมือเดียวเนาะ เทลำบาก เทเอา นัวแล้วล่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อยคือเพิ่นว่า ใส่หลายแซ่บหลาย อืม ของทุกอย่างมันสุกหมดแล้วจ้ะ เราก็ถิ้มผักลงไปเลย ผักหวาน โอ้โอ้ ตำตำ ผักอีตู่ โอ้ย เต็มหม้อปุลู แค่รอผักมันยุบก็ใช้ได้ เพราะว่าทุกของทุกอย่างเราต้มหมดแล้ว หน่อมงหน่อไม้อิหยังเราก็ต้มหมดแล้ว อืม เต็มหม้อปุลูบัดนี้ มาจ้าบัดนี้แซ่บแซ่บมาตักเอานำกันเด้อ เคล็ดลับการกินอีลอกบ่ให้คันคอ ผู้เฒ่าบอกว่าห้ามคิดว่ามันคันเพิ่นว่า เวลากินห้ามคิดว่ามันคันจ้ะ มาบัดนี้แซ่บแซ่บนำกัน